สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำเค้กแครอทด้วยกันนะคะ แครอทเราขูดให้เรียบร้อยนะคะ อัตราส่วนส่วนประกอบก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำไข่นะคะ เอามาตีกับน้ำตาลนะคะ ตีให้จนเป็นสีนวลค่ะ เค้กแครอทนี้สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากทำในงานวันชาติของนอร์เวย์เนาะ แล้วเราก็จะมีผลไม้มาประดับนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ เป็น popular ในฤดูมากๆเลยนะคะ โบแบร์ สตรอเบอรี่ บิงกาแบร์นะคะ อันนี้เราตีไข่กับน้ำตาลจนเนื้อเนียนแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเติมน้ำมันลงไปนะคะ คลิปนี้วิธีทำอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็อธิบายหรือว่าใครสงสัยอะไรก็จะมีคลิปที่ป้าอ้อนเคยทำมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ร่อนแป้งลงไปนะคะ ร่อนแป้งนั้นเป็นส่วนของแห้งนะคะ ที่เราใส่ผงฟู ใส่เกลือ ใส่เบกกิ้งโซดาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ส่วนผสมของเหลวนะคะ ค่อยๆตีไปแบบนี้นะเอาของแห้งกับของเหลวมาผสมกันให้เข้ากันนะคะ ต่อมาเราก็เอาถั่ววอลนัทนะคะ ที่เราบดไว้เอามาผสมค่ะ ในส่วนอันนี้ป้าอ้อนใช้อัลมอนด์ด้วยนะคะ เพราะว่าชอบทานมากๆเลยค่ะ ถั่ววอลนัทกับเม็ดอัลมอนด์นะคะ ปั่นผสมกันทำเค้กอร่อยมากๆค่ะต่อมาเราก็นำน้ำส้มนะคะ น้ำส้มที่เราเอาผิวไปขูดนะคะ เราก็เก็บเอาน้ำมาคั้นนะคะ เอามาผสมกับเค้กเพื่อให้เค้กนั้นหอมยิ่งขึ้นนะคะ ค่อยๆเติมไปแบบนี้ค่ะ ก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเรานำแครอทที่ขูดไว้นะคะ อันนี้มีแครอทผิวส้ม ผิวมะนาวนะคะ ขูดรวมกันเลยนะคะ ป้าอ้อนไม่ได้แยกให้ดูนะคะ เราก็นำมาผสมค่ะ ใช้เครื่องตีนิดหน่อยนะคะ ไม่ตีมาก ไม่ตีแรงนะคะ ผสมแค่เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราเตรียมเทใส่แบบพิมพ์ไปอบนะคะ เครื่องอบเปิดไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เปิดรอให้ร้อนก่อนอบนะคะ เราจะอบเค้กอันนี้ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีแล้วแต่เตาบ้านแต่ละคนจะร้อนไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อความชัวร์ใช้ไม้ไม้แหลมจิ้มเช็คนะคะ ป้าอ้อนอบ สามสิบห้า นาทีก็เป็นอันว่าสุกประมาณนี้นะคะ เราพักให้เย็นค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำหน้าเค้กนะคะ เราแซะขอบไว้เวลาอุ่นๆ ขอบแซะออกมาแล้ว เอ่อ จะเอาเนื้อเค้กออกง่ายนะคะ ถ้าใครจะเก็บไว้ก็เอาผ้าปิดนะคะ ผ้าปิดเนื้อเค้กด้านบนนะคะ เพื่อป้องกันเค้กแห้งนะคะ ก่อนที่เราจะลงหน้านะคะ อันนี้คือการพักเค้กให้เย็นค่ะ ป้าอ้อนพักไม่นานนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาผ้าปิดนะคะ พักเพียงแค่เค้กเย็นนะคะ เนื้อเค้กฟูน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเรามาทำในส่วนของหน้านะคะ อันนี้เป็นหน้าเค้กนะคะ อันนี้เป็นครีมชีสนะคะ ครีมชีสลักษณะแบบนี้นะคะ สองกล่อง ผมบอกยี่ห้อไปเลยแล้วกันเนาะ เผื่อใครซื้อไม่เป็นนะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใช้สองร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็เป็นเนยเค็ม สองร้อยกรัมค่ะ อันนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิห้องหรือว่าเอาไปทำให้อุ่นนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือน้ำมะนาวเหลืองสองช้อนโต๊ะ ก็มีแค่เองนะ แค่นี้เองนะคะ หน้าเค้ก เดี๋ยวไปทำกันค่ะ เราเอาเนยนะคะ มาตีให้ฟูก่อนนะคะ เราจะตีเนยจนฟูนะคะ ตีจนเห็นเป็นสีนวลๆนะคะ ผสมน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ แล้วก็จะตีน้ำตาลไอซิ่งกับเนยนะคะ ตีให้นวลอีกเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำครีมนะคะ เอามาผสมกันเลยค่ะ ครีมชีสนะคะ ทั้งสองกล่องเอามาตีรวมกับเนยเลยนะคะ ตีให้นวลนะคะ สีนวลแล้วก็ลักษณะจะขึ้นฟูนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่อากาศด้วยนะคะ อากาศร้อน อากาศเย็น อากาศร้อนก็ดูแลหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ นำไปผสมก่อนแล้วก็ตีอีกครั้งนะคะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำหน้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมเค้กเอามาทำหน้านะคะ โดยที่เอาครีมนี้เอามาทาเนื้อเค้กให้รอบนะคะ เพราะว่าป้องกันเนื้อเค้กแห้งนะคะ แล้วเราก็จะแต่งหน้าอะไรก็แต่งนะคะ แต่งสีสันอะไรก็แต่งนะคะ เค้กชนิดนี้เป็นเค้กแครอทนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนจะ เอามาแต่งด้วยผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ เพื่อให้เหมาะกับวันชาติของนอร์เวย์นะคะ สีสันวันชาติของนอร์เวย์ค่ะ เราลงพื้นด้วยครีมนะคะ สีขาวก่อน แล้วเราก็กลบเนื้อเค้กให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อป้องกันเนื้อเค้กแห้ง เดี๋ยวเราไปแต่งผลไม้กันค่ะ